ใหญ่เนี่ยที่จะมีการเนี่ยก็คือตำแหน่งหัวหน้าพรรคเลขาก็ยังเป็นกกบหก็เป็นชุดเดิมใช่ไหมคะ
เราแก้ไขเฉพาะข้อบังคับพรรคนะครับเพราะว่าเป็นการประชุมตามกฎหมายนะฮะซึ่งซึ่งปีนึงต้องมีประชุมใหญ่หนึ่งครั้งอย่างน้อยหนึ่งครั้งครับ
แล้วกระแสข่าวเรื่องการปรับครมนะคะเพราะว่ามันก็มีกระแสมาหนาหูว่าหลังอภิปรายเนี่ยจะมีการปรับครมแล้วก็ในข่าวก็บอกว่าประชาธิปัตย์เข้าร่วมด้วย
ก็จริงๆแล้วปักพอมาต้องไปถามนายกนะฮะ ต้องไปถามนายกรัฐมนตรีเพราะว่าอำนาจอยู่ที่ท่าน ส่วนของประชาธิปัตย์เนี่ยผมเรียนเลยครับว่าเอาเฉพาะเรื่องก่อนเรื่องประเด็นที่ว่ามีการพูดคุยผมก็ได้สัมภาษณ์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับว่า ท่านก็ต้องบอกมาชัดเจนว่าใครไปคุยกับใครที่ไหนยังไงนะครับ ถ้าพูดไม่ชัดเจนเนี่ยประชาธิปัตย์เสียหายและประชาธิปัตย์เป็นองค์กรนะฮะ ความเป็นประชาธิปัตย์มันมากกว่าตำแหน่งของท่าน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันไม่ใช่ก็ต้องไม่ต้องก็ต้องอย่าพูด นะเราก็เราก็เตือนเราก็บอกท่านนะครับบอกทุกคนแหละครับว่าการการพูดในสิ่งที่ไม่ชัดเจนเนี่ยมันไม่มันไม่ดีกับทุกฝ่ายหรอกครับ นะเพราะฉะนั้นถ้าถ้าไม่ทำได้ก็เป็นสิ่งที่ดีครับ
แสดงว่า แสดงว่ามีสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ไปพูดคุยแต่ว่าไม่ได้บอกกรรมการบริหารพรรคหรือเปล่าคะ
ไม่ทราบอันนี้ผมยืนยันเลยว่าไม่ทราบนะครับ
แต่ว่าในส่วนของหัวหน้ายังไม่ได้ยังได้รับการติดต่อใดๆใช่ไหมคะ
ไม่มีหรอกครับไม่เคยคุยอะไรกับใครทั้งหมดนะซึ่งผมก็ยืนยันแล้วนะครับว่าประชาธิปัตย์เรามีข้อบังคับอยู่มีหลักเกณฑ์อยู่นะฮะ ผมพูดตลอดว่านักการเมืองเนี่ยเวลาคุยกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิดปกติ นะก็อย่าไปตีความมาว่าเฮ้ยเรามีการพูดคุยนี่คือปกติจริงๆแต่ว่าหลายๆคนอาจจะไม่กล้าพูดแต่ผมว่านี่คือเรื่องจริง ไม่ว่าพรรคอะไรเนี่ยเราเป็นนักการเมืองเราคุยกันได้ทั้งหมดแหละครับแต่การคุยเนี่ยเราไปดูที่เนื้อหาสาระสิครับว่าเราคุยอะไรกันนะ ก็ยืนยันว่าประชาธิปัตย์ไม่ได้คุยเรื่องร่วมรัฐบาลครับแค่นั้นครับ
แต่ถ้าเขาจะให้ร่วมเหรอคะตรงนี้เรามีเงื่อนไขไหมว่าต้องกระทรวงไหนที่เราสามารถที่จะทำงานได้
มันมี มันมีกระบวนการในการที่จะพิจารณาตรงนี้มากกว่า มาคุยกันนั่งตกลงกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่า ผมคิดว่า เราต้องมาเข้าสู่กระบวนการของพรรคก่อน ถึงจะได้พิจารณาได้ว่าเราจะทำยังไงนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีใครคิดอะไรก็ทำไม่ใช่
กระบวนการปล่อยข่าวทั้งหมดเป็นการเหมือนอาต้องการดิสเครดิตพรรคประชาธิปัตย์หรือเปล่าคะ
ผมมั่นใจว่าไม่ใช่ประชาธิปัตย์เป็นคนปล่อยอย่างนี้ดีกว่า ส่วนจะปล่อยเพื่อดิสเครดิตหรือเปล่าเนี่ยผมว่าก็ต้องไปช่วยกันคิดดูครับ ประชาธิปัตย์ก้าวข้ามการเมืองน้ำเน่าอย่างนี้ไปเรียบร้อยแล้วครับไม่มีครับถ้าท่านยังก้าวไม่ข้ามเนี่ยผมว่าประเทศไทยมันก็เดินหน้ายากนะ ก็ไปลองคิดดูจังหวะเวลาที่ปล่อยข่าวที่ข่าวออกจังหวะเวลาที่ออกมาพูด มีการรับลูกกันเนี่ย ใครควรจะเป็นคนปล่อยไปคิดดูแต่ไม่ใช่ประชาธิปัตย์ร้อยเปอร์เซ็นต์
แปลว่าคนที่จะเสียตำแหน่งหรือเปล่าคะเขารู้ตัวว่าเขาจะเสียตำแหน่งหรือเปล่าก็เลยปล่อยมาดักทาง
ถ้าผมทราบผมตอบไปแล้ว
หัวหน้าพรรคประชุมใหญ่นี่มันจะมีการแก้ไขข้อบังคับเกี่ยวกับการเลือกหัวหน้าพรรคระบบ เจ็ดสิบ สามสิบ ด้วยไหมคะ เพราะมันก็เป็นปัญหาทุกครั้งค่ะ
ก็ ก็อย่างนี้ผมว่าหลักใหญ่แล้วคือสิ่งที่มันเป็นข้อบังคับที่มันกำกวมต้องมาตีความ เราก็แก้ไขให้มันชัดเจนนะปัญหาที่เขาท้วงติงเราว่ามันมันไม่เหมาะสมไม่แรงต่าง เราก็เราก็พิจารณาแก้ไขให้มันเหมาะสมแค่นั้นครับ
โอเคค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ ก็เป็นการให้สัมภาษณ์จากนายเฉลิมชัยศรีอ่อนนะคะ
มากครับ
หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ยืนยันชัดเจนนะคะ
การสัมภาษณ์ของท่านหัวหน้าเฉลิมชัยศรีอ่อน หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะ ต่อไป อี พี อี พี ถัดไปแอดมินจะพาทุกท่านไปพบกับพิธีทางศาสนา ซึ่งลำดับถัดไปนั้นเป็นศาสนาพุทธนะคะ